น้ำมันเบนซีน25ส่วนมีไอโซออกเทน23ส่วน ถ้าน้ำมันเบนซีน100ส่วนครับมีไอโซออกเทนเท่าไหร่ครับ ก็มีไอโซออกเทนเท่า92ครับ มีไอโซออกเทนเท่า92เพราะนั้นเลขออกเทนจึงเท่ากับ92น้ำมันเบนซีนที่ใช้ในบ้านเรานั้นมีเลขออกเทนเท่าไหร่91กับ95 91ก็หมายความว่าน้ำมันชนิดนั้นมีสมบัติการเผาไหม้เช่นเดียวกับเชื้อเพลิงที่ประกอบด้วยไอโซออกเทน91ส่วนนอร์มอลเฮปเทน9ส่วนครับ ถ้า95ล่ะก็น้ำมันชนิดนั้นมีประสิทธิภาพการเผาไหม้เช่นเดียวกับเชื้อเพลิงที่ประกอบด้วยไอโซออกเทน95นอร์มอลเฮปเทน5ครับ อย่าลืมนะอย่าลืมนะ ต่อไปครับ นักเรียนผู้หนึ่งนะครับนำน้ำมัน3ชนิด ข้อนี้น่าออกมากเลยนะครับ นักเรียนผู้หนึ่งนำน้ำมัน3ชนิดที่มีเลขออกเทนต่างๆกันมาผสมกัน ตามตารางครับ ดูให้ดีนะ ถ้ามันจะออกคราวนี้มันต้องเอาเลขออกเทนต่างๆมาผสมกัน มีน้ำมัน X น้ำมัน Y น้ำมัน Z เลขออกเทน190 80จำนวนลิตร10 15 25นักเรียนครับ เราจะต้องหาว่า มันมีไอโซออกเทนอยู่เท่าไหร่ พอจะหาหมดทั้ง3อันนี้ใช้เวลามากเพราะฉะนั้นวิธีการทำลัดก็คือ เอาเลขออกเทนคูณจำนวนลิตรครับแล้วมาบวกกัน แล้วหารด้วยจำนวนลิตรทั้งหมดจะเหมือนกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้น เราก็จะสามารถว่าในน้ำมันชนิดนี้มีเลขออกเทนเท่าไหร่ครับ87ครับ87หาได้ไงครับ น้ำมันผสมจะมีเลขออกเทนเท่ากับ เห็นไหมน้ำมัน X น้ำมัน X เอามา100เอามา100มีจำนวน10ลิตรก็คูณเข้าไป น้ำมัน Y มี90เอามา15ลิตรก็คูณเข้าไป น้ำมัน Z มีอยู่80มีเอามา25ลิตรก็คูณเข้าไป แล้วเอาจำนวนลิตรทั้งหมดคือ10บวกกับ15บวกกับ25ก็หารด้วย50ครับ เห็นไหมฮะ นักเรียนไม่ต้องไปหาไอโซออกเทนนะครับ นี่คือเทคนิคการทำได้ไวขึ้น มันจะได้เท่ากับ 4,350 หารด้วย50ครับเท่ากับ87ครับนักเรียนครับ เท่ากับ87ครับ โอเคนะครับ ดูให้ดีนะข้อนี้ดูให้ดีเลย ต่อไปครับ เมื่อ A มีสูตรเป็นอย่างนี้ B มีสูตรเป็นอย่างนี้ ถ้าเห็นสาร2ตัวเนี่ยแสดงว่าต้องบอกคุณภาพของน้ำมันดีเซล หรือน้ำมันโซล่า เบนซีนเครื่องยนต์เบนซีนกับเครื่องยนต์โซล่ามันต่างกันตรงที่มันมีหัวเทียนเบนซีนมีหัวเทียนโซล่านี่ไม่มีหัวเทียน ใช้แรงอัด การระเบิด น้ำมันเบนซีนกำหนดคุณภาพของน้ำมันด้วยเลขออกเทน แต่น้ำมันดีเซลหรือโซล่ากำหนดคุณภาพของน้ำมันด้วยเลขซีเทน ซีเทนนั้นจะต้องมี C16 ครับ เห็นไหม วงเล็บที่14 15 16 ไฮโดรเจน28บวกกับ6 28บวก6ก็เท่าไหร่ล่ะ28 28บวกกับ6ถูกไหมก็34นะ กับ B ตัวนี้ก็คือแอลฟาเมทิลแนฟทาลีนครับตัวนี้คือลูกเหม็นครับแนฟทาลีน แนฟทาลีน แอลฟาเมทิลแนฟทาลีน น้ำมันดีเซล กำหนดด้วยเลขซีเทนก็คือสาร A เป็นเส้นตรง สาร B ก็คือถ้ามีซีเทนอยู่เรากำหนดให้มีเลขซีเทนเท่ากับ100 B แอลฟาเมทิลแนฟทาลีนเรากำหนดให้มีเลขซีเทนเท่ากับ0เพราะนั้นน้ำมัน ดีเซลโซ่กิ่งไม่ดี เส้นตรงดีแต่น้ำมันเบนซีน เส้นตรง normal heptane 0นะฮะแต่แอลฟาแต่224ไตรเมทิลเพนเตนหรือไอโซออกเทนเป็นโซ่กิ่ง ดี เพราะจุดเดือดมันต่ำ spark ง่ายจุดระเบิดด้วยหัวเทียนได้ โอเคนะครับ เขาว่าไงต่อ สมบัติของสาร A และ B เป็นดังนี้ สาร A นั้นจุดเดือด287จุดหลอมเหลว18ความหนาแน่น 0.77 สาร B นั้น244จุดหลอมเหลวลบ22ความหนาแน่น 1.02 ครับ นี่บอกสมบัติมาให้ น้ำมันเชื้อเพลิงชนิดหนึ่งประกอบด้วย A และ B เท่านั้น เมื่อนำน้ำมันเชื้อเพลิงนี้มา50กรัมครับ เทใส่ลงในกรวยแยกแล้วใส่น้ำลงไป100ลูกบาศก์เซนติเมตร เห็นไหม น้ำมีความหนาแน่นเท่ากับอะไร1น้ำมีความหนาแน่นเท่ากับ1มันจึงบอกความหนาแน่นมาให้แสดงว่าสาร A ความหนาแน่น 0.77 ต้องลอยน้ำครับ ส่วนสาร B จมน้ำ นั่นแหละการที่บอกความหนาแน่นมาเรารู้แล้วสาร A เทใส่กรวยแยกแล้วใส่น้ำลงไปแสดงว่าสาร A อยู่ข้างบน ซีเทนอยู่ข้างบนแอลฟาเมทิลแนฟทาลีนอยู่ข้างล่างเขย่าครับ แยกของเหลวชั้นบนสุดออกมาแล้วทำไปให้ปราศจากน้ำเอาของเหลวชั้นบน ก็คือสาร A สาร A ก็คือซีเทน นำมาชั่งได้40กรัม น้ำมันเชื้อเพลิงนี้มีค่าซีเทนเท่าไหร่ครับ เห็นไหมครับ ก็แสดงว่าน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยเอามากี่กรัม น้ำมันเชื้อเพลิงนี่มากี่กรัม50 กรัม มีสาร A ก็คือซีเทนอยู่เท่าไหร่ มีซีเทนอยู่40มีซีเทนอยู่40มันไม่บอกซีเทนมาให้เห็นไหมมันบอกไปฟาร์มหนาแน่นมาให้ แล้วรออยู่บนชั้นบน นี่คือวัดมันสมองเด็ก นักเรียนครับ ก็เทียบไปที่100สิครับ น้ำมันทั้งหมด100 กรัมหรือ ส่วนโดยมวลเนี่ย จะมีซีเทนอยู่เท่าใด เพราะนั้นข้อนี้จะตอบข้อที่4ครับ วิธีคิดครับ น้ำมันเชื้อเพลิง50 กรัมมี A ก็คือซีเทนอยู่40 กรัม ถ้าน้ำมันเชื้อเพลิง100 กรัมนะครับ หรือ100 ส่วน มี A อยู่กี่ส่วนครับ ก็40คูณ100หารด้วย50ครับ หารด้วย50เพราะนั้นน้ำมันนี้ก็มีเลขซีเทนเท่าไหร่ครับ80ครับการบอกคุณภาพของน้ำมันดีเซลหรือน้ำมันโซล่าเราบอกด้วยเลขซีเทน เลขซีเทนก็บอกถึงว่า มันป้องกันการกระตุกหรือการน็อกของเครื่องยนต์ได้ดีหรือไม่ดีการเผาไหม้มันดีไหม นะครับ เลขซีเทนสูงดี ต่ำไม่ดีเหมือนกับเลขออกเทน ทันนะครับนักเรียนครับ ต่อไปครับ ถ้ามีน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่4ประเภทกอไก่ขอไข่คอควายและงองู กอไก่ขอไข่คอควายและงองูมลพิษจากการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงจะเพิ่มขึ้นตามลำดับตามข้อใด เห็นไหม มลพิษ การใช้น้ำมันเชื้อเพลิงจะเพิ่มขึ้นตามลำดับดังข้อใด แล้วก็กลับไปดูสิครับอันไหนมลพิษมากล่ะ อันไหนมลพิษมาก น้ำมันนั้นถ้ามีตะกั่วอยู่ เตตาเอทิเลต ขอไข่มีเตตาเอทิเลตอยู่ 7% คอควายมีเตตาเอทิเลตอยู่ 10% คอควายมีเตตาเอทิเลตอยู่ 10% เตตาเอทิเลตเราใส่ไปทำไมครับ ไปใส่เพื่อเพิ่มเลขออกเทน น้ำมันกลั่นได้เนี่ยมันกลั่นได้น้อย เราทำให้ปริมาณมากทำไงเราก็ไปเพิ่มเลขออกเทนโดยการเติมเตตาเอทิเลต แต่โดนตะกั่วครับ lead แปลว่าตะกั่ว เพราะนั้นน้ำมันใดก็ตามเติมเตตาเอทิเลตมากแสดงว่ามีพิษมากปล่อยมลพิษออกมามากแสดงว่าคอควายครับมี 10% เห็นไหมรองลงมาก็คือขอไข่ครับ มี 7% แต่เดี๋ยวนี้ สารตัวนี้ประเทศไทยเลิกใช้แล้ว ใช้ MTBE แทน Methyl Tertiary Butyl Ether แทนน้ำมันไร้สารตะกั่วนะครับ เพราะนั้นแล้วตอนนี้ตัวกอไก่ตัวเลือกกอไก่กับงองูนั้น มันไม่มีเตตราเอทิเลตเราก็ดูสิครับว่ามีไอโซออกเทนมากก็ดีครับ กอไก่ไอโซออกเทน 93 แต่งองูไอโซออกเทน 90 เพราะนั้นกอไก่ก็ต้องดีกว่างองูครับ เพราะนั้น เป็นพิษมากที่สุด ก็คือคอควายเพราะมีเตตราเอทิเลตอยู่ 10% ก็คือคอควาย